สวัสดีครับ อี วี House ครับวันนี้เราจะมาอธิบายว่าทำไมรถไฟฟ้าเนี่ยถึงน่าใช้นะครับ มันเป็นนวัตกรรมใหม่นะครับ ที่เรียกว่าทดแทนเครื่องยนต์ได้นะครับ เพราะว่าเรามีมอเตอร์ brushless ครับ วันนี้เราจะมาอธิบายให้ ฟังง่ายๆว่ามอเตอร์ brushless ทำงานอย่างไรนะครับ โอเคครับ วันนี้เรามีเรียกว่าลูกโลกนะครับ ลูกโลกของเราที่เรียกว่าหมุนแล้วก็ลอยได้นะครับ หลักการของเขาเนี่ยคล้ายๆกับมอเตอร์ brushless ที่เราใช้งานกันเลยนะครับ ก็คือว่าในลูกโลกเนี่ยจะเป็นแม่เหล็กถาวรนะครับ แม่เหล็กถาวรซึ่ง มีการเหนี่ยวนำโดยที่เราไม่ต้องป้อนไฟเข้าไปนะครับ คืออยู่ในลูกโลกนี้แล้วก็เราจะมีแม่เหล็ก ชั่วคราวนะครับเรียกว่าแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ ที่เป็นขดลวดนะอยู่ทางด้านล่างนะครับ แล้วเวลาแม่เหล็ก ไฟฟ้าเนี่ยเกิดการเหนี่ยวนำและมีสัญญาณเป็นคลื่นเป็นรอบหมุนไปเรื่อยๆ มีทิศทางที่ระบุนะครับ ก็จะสามารถดันให้ลูกโลกเนี่ยหมุนต่อเนื่อง หมุนไปได้เรื่อยๆ โดยที่ลูกโลกลูกเนี่ยไม่มีอะไรไปสัมผัสไป ไปเรียกว่าเสียดสีทำให้เขาหมุนเลยนะครับ มันก็จึงทำให้ลูกโลกลูกนี้เนี่ยสามารถหมุนไปได้เรื่อยๆ โดยที่ไม่มีการสึกหรอนะครับ ไม่มีเหมือนมอเตอร์เปรียบเสมือนมอเตอร์ที่ไม่มีแปรงถ่านที่มาเกิดการเสียดสีสึกหรอนะครับ อายุการใช้งานเขาเลยยาวนานมากนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือจะไม่มีเรื่องของ เหมือนเครื่องยนต์นะครับ ที่ต้องมีการเสียดสี มีการสันดาปมีความร้อนนะครับฉะนั้นเนี่ยความร้อนก็จะอยู่เฉพาะขดลวดซึ่งถ้าควบคุมดีๆ มันก็จะไม่เกิดความร้อนเลยนะครับอ่ะคราวนี้เราก็มามาดูที่อ่ะคราวนี้ก็พอรู้หลักการทำงานนะครับของมอเตอร์ brushless ที่เราใช้ในรถไฟฟ้าปัจจุบันกันนะครับ คราวนี้เรามาดูว่าในมอเตอร์ brushless เนี่ยทำไมมันถึงวิ่งกันน้ำได้ล่ะอ่ะคราวนี้เราจะมองนะครับก็คือแกนกลางข้างในของมอเตอร์ตัวเนี้ยมันก็เป็นขดลวดนะครับ ส่วนทางด้านนอกของล้อเนี่ยมันก็เป็นแม่เหล็กถาวรนะครับ ที่จะทำให้มันเกิดการหมุนเนี่ยได้อย่างไม่มีการเสียดสีนะครับ จุดเดียวที่จะไปสัมผัสก็คือบริเวณตรงแกนล้อนะครับ ก็คือในแกนล้อเนี่ยก็จะมีลูกปืนนะครับ ที่คอยทำให้มันเกิดการหมุนนะครับ แล้วก็มีซีลนะครับ ซีลกันน้ำนะครับ ซึ่งซีลกันน้ำเนี่ยก็จะคอยกันน้ำไม่ให้เข้าไปในมอเตอร์นะครับทำให้เอ๊ะ หลายๆ คนบอกว่าเอ๊ะแล้วมอเตอร์รถไฟฟ้าเนี่ยวิ่งลุยน้ำได้ไหมโดนน้ำได้ไหมอ่าเหมือนลูกโลกตะกี้ครับ ลูกโลกตะกี้ลอยอยู่เนี่ยผมเอาถ้าเอาน้ำหยอดเอาน้ำสาดไปมันก็ไม่พังไม่เสียอะไรนะครับ เพราะมันไม่มีอะไรให้เสียนะครับ มันเป็นแม่เหล็กเฉยๆนะครับ ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันถ้าแกนซีลกันกันน้ำตัวนี้กันน้ำไม่เข้าไปต่อให้น้ำเข้าไปเล็กน้อยโดนขดลวดก็ไม่เป็นไรโดนแม่เหล็กเล็กน้อยก็ไม่เป็นไรนะครับฉะนั้นรถไฟฟ้าเนี่ยจึงไม่มี การเสียดสีนะครับ ไม่มีการสึกหรอนะครับ แล้วก็กันน้ำได้ด้วยนะครับ ตัวนี้แหละครับก็คือเป็นเรียกว่านวัตกรรมตัวใหม่ที่เรียกว่าหลายๆ คนยังไม่เข้าใจว่าเฮ้รถไฟฟ้าเนี่ยวิ่ง โดนน้ำเสียไหม อ่า นี่เป็นคำถามยอดฮิตเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยอธิบายให้ฟังง่ายๆนะครับอ่าส่วนของเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ก็เรียกว่าแบตเตอรี่ตะกั่วกรดเนี่ยมันกันน้ำอยู่แล้วนะครับ แต่ส่วนเวลาถ้ารถไฟฟ้าเนี่ย ที่ใช้แบตเตอรี่ลิเธียมเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะฝังอยู่ในใต้เบาะนะครับ ซึ่ง ก็จะมี ฉนวนหรือผนังเก็บแบตเตอรี่เนี่ยที่กันน้ำไม่เข้าไปอยู่แล้ว ส่วนของวงจรไฟเนี่ยก็จะอยู่ทางด้านบนนะครับ อยู่ใต้เบาะความสูงขนาดประมาณนี้เลย ฉะนั้นเนี่ยถ้าเรียกว่าน้ำท่วมเนี่ยไม่ถึงกล่อง control เนี่ยเรียกว่าความความสูงของเรียกว่าท่วมล้อสบายวิ่งท่วมล้อยังไงก็ไม่มีเสียนะครับ ฉะนั้นเนี่ยรถไฟฟ้าเนี่ยผมบอกว่ากันน้ำได้มากกว่ารถน้ำมันอีกนะครับ เพราะว่ารถน้ำมันเนี่ยเขาจะมีท่อไอเสียนะครับ มีช่องอากาศเข้า ซึ่งถ้าความสูงของน้ำเนี่ยเท่ากับท่อไอเสียหรือว่า ช่องอากาศเข้าเนี่ยเรียบร้อยนะครับ ไอตัวนี้เนี่ยเรียกว่าลุยน้ำได้น้อยกว่ารถไฟฟ้านะครับ ครับวันนี้เนี่ยก็มีสาระดีๆมาฝากตรงนี้นะครับ ถ้าใครถูกใจก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจของ อี วี House ด้วยนะครับ สวัสดีครับ